แปด วันนี้เป็น แปด วันที่เข้มข้นมาก แล้วก็เนื้อหากระชับมาก
ทางสภาวิชาชีพนะครับอยากจะส่งเสริมให้มีการพัฒนาต่อเนื่อง พยายามที่จะหาหลักสูตรนะครับที่ตรงต่อความต้องการของผู้ปฏิบัติงาน
หัวข้อที่ชอบที่สุดในโปรแกรมนี้นะคะก็คือ เอ ไอ นะคะ ส่วนตัวคิดว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับทุกคนนะคะ สามารถที่จะต่อยอดต่อไปได้ค่ะ
คือชอบในเรื่องของภาษีค่ะ เพราะว่าทำให้เราว้าวมากเลยว่ายังมีอีกหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ที่เราเนี่ยยังตรวจไม่ครบหรือตรวจยังขาดไป หรือมี control ตัวไหนที่ยังดีเกี่ยวกับภาษี
สำหรับความประทับใจในโปรแกรมนี้นะคะ เราได้มาอัปเดตความรู้ใหม่ๆนะคะ มากมายจริงๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้จริงนะคะ
ก็รู้สึกว่าหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับ CAE นะครับที่ต้องการที่จะพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็เพื่อไปนำเสนอต่อธุรกิจนะครับให้มีความสอดคล้องกัน
ถามว่าคอร์สไหนที่ชอบมากสุดคือชอบในเรื่องของที่เกี่ยวกับภาษีค่ะ เพราะว่าทำให้เราว้าวมากเลยว่าเอ๊ะยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ที่เราเนี่ยยังตรวจไม่ครบหรือตรวจยังขาดไป หรือมี control ตัวไหนที่ยังดีเกี่ยวกับภาษีที่จะเป็นประโยชน์ให้เราสามารถเนี่ยไป add value ในงานตรวจสอบที่จะไปใช้กับองค์กรได้ค่ะ
หัวข้อที่ชอบที่สุดในโปรแกรมนี้นะคะก็คือ เอ ไอ นะคะ ส่วนตัวคิดว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับทุกคนนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำความรู้ที่ได้จากการใช้ เอ ไอ เนี่ยไปใช้อย่างไรในการตรวจสอบภายในในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดต่อไปได้ค่ะ ในแง่ของอาจารย์ผู้สอนนะคะ ท่านก็มีความรู้มีประสบการณ์นะคะ ทำให้การเรียนรู้เนี่ยสนุกแล้วก็น่าสนใจค่ะ
ขอบคุณทางสภาวิชาชีพบัญชีนะครับ แล้วก็ทางอาจารย์แล้วก็คณะทำงานทุกท่านที่ได้จัดโครงการหลักสูตรนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยพยายามที่จะอัปเดตข้อมูลให้ทันสมัยอยู่เสมอที่ได้ไปเยี่ยมงานที่ธนาคาร ยู โอ บี นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ต้องขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทางสภามากๆครับ
รวมถึงในคลาสเรียนเองก็มีการได้ connection นะครับ มีการแชร์ข้อมูลต่างๆ จากเพื่อนร่วมคลาสนะครับ ซึ่งมาจากหลายๆส่วนงานนะครับ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน อยากจะบอกว่าทุกๆวิชานะครับ มีความสำคัญกับงานของ ไอ เอ มากนะครับ ก็ทำให้ได้ประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
ที่อยากเรียนรู้หรือว่าอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อยากรู้ว่าองค์กรอื่นๆทำยังไงในเรื่องของงานด้านตรวจสอบก็เชิญชวนค่ะ คนไหนสนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ